บาร์นี่ดูบอลนะทีนี้เป็นคาบมา รับได้แล้ว เก่งมากบาร์นี่อยากรับอีกไหม รับนะ จะรับเดี๋ยวนี้กำลังวิ่งไป โอ้บาร์นี่เจออะไรอะ มีบางอย่างตรงนี้แน่ๆต้องขุดหาให้เจอ นายไปอะไรมาเนี่ยเพื่อน หีบเก่าๆอะไรอยู่ข้างในอะ มาดูกันเถอะ มันคืออะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน โอ้ไม่นะห้อง ฉันย้ายไปอยู่ในร่างของบาร์นี่หมาของฉัน ฮะเจ๋งไปเลย หิวจังอยากกิน กินกันเถอะ กระดูกอร่อยจังเลย ทีนี้ก็กินน้ำ เจ้านายเจ้านายผมกินแล้ว ดีมากทีนี้ฉันก็จะกินเหมือนกันห้อง ทำแซนด์วิชให้ตัวเองแฮมชีสก็ขนมปัง ทีนี้เราจะมาลองกัน ขอให้ฉันอร่อยนะ อร่อยจัง ผมจะไปนอนที่เตียงดีจัง อย่าเล่นกับหมอนฮะขนนกเต็มไปหมดเลยสนุก ฮะ อย่าแกล้งนะ โอ๊ยทำไมมืดแบบนี้ผมมองไม่เห็นนะ ช่วยด้วย ล้มเลย ผมจะออกจากคุกที่มืดมนแบบนี้ได้ยังไง ต้องรีบไปหาเจ้านายแล้ว แดนนี่แดนนี่อยู่ไหน ฉันต้องทำงานเขียนโค้ดคืองานของฉัน ทำงานลำบากจริงๆเมื่อมีอุ้งเท้าและไม่มีนิ้วแบบนี้ ไม่ได้การแล้ว โอ้เอาออกได้แล้ว สายไฟสีแดงน่าสนใจ ผมอยากได้ บาร์นี่นายทำอะไรเนี่ยนายทำคอมฉันดับอะเด็กนิสัยไม่ดี ผมเป็นเด็กดีเด็กดีจะอยู่มุมนี้จนกว่าเจ้านายจะอารมณ์ดีแดนนี่อย่าว่าผม เฮ้ยช่างเถอะพาบาร์นี่ไปเดินเล่นดีกว่า บาร์นี่อย่ารีบเดินสิการเป็นหมาเดินสองขาไม่ง่ายนะ เดินเล่นสนุกจังเลยโอ้ผมอยากเข้าห้องน้ำ ตรงนี้แหละที่ประจำ สุดยอด ทีนี้ก็ปล่อยออกมาให้หมดนี่คือที่ของผม รู้สึกดีจัง อะไรเนี่ย ลูกรักอย่าไปมองนะทำไมเด็กหนุ่มทำแบบนี้ฉี่ข้างถนนได้ไงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ห้องของเล่นผมชอบของเล่นมาเล่นกันเถอะยกโทษให้บาร์นี่สุดเพี้ยนทีนะครับ โอ้ลูกรักเราไปซื้อของเล่นกันใหม่ดีกว่าอย่าเสียใจเลย โอ้ไม่นะบอสโทรมาจากที่ทำงานนะ นายต้องเข้างานที่บริษัทเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับบอส ฉันต้องปลุกบาร์นี่ บาร์นี่ บาร์นี่เพื่อนยากตื่นสิ เร็วเข้าตื่นได้แล้ว โอ้นายตื่นแล้วสุดยอด นายต้องใส่สูท แล้วไปทำงานนะบาร์นี่ เดี๋ยวฉันช่วย ตอนนี้นายค่อยเหมือนคนหน่อยเก่งมากบาร์นี่เด็กดี อ๋อผมไม่ชอบชุดนี้เลยมันไม่สบาย แล้วหางอยู่ไหนผมอยากถอดเสื้อ ไม่บาร์นี่นายต้องสวมสูทไว้ไม่งั้นฉันถูกไล่ออกจากงานแน่ เร็วเข้าบาร์นี่ต้องเดินได้สองขาด้วยนะดูสิแบบนี้ ทำไม่ได้เหรอต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไส้กรอก ผมอยากกินไส้กรอก เก่งมากบาร์นี่ยืนตรงๆเพื่อไส้กรอกเร็วเข้า มันจะเป็นของผม ไส้กรอกของผม เก่งมากบาร์นี่ทีนี้นายต้องเอากระเป๋าเอกสารไปด้วย ไปบริษัทกันได้แล้ว เร็วเข้าเร็วเข้าเปิดประตูเดี๋ยวนี้หวังว่าทุกอย่างจะดีนะ เก่งมาก ขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยดี ฮั่ง เราต้องเพิ่มยอดขายของรถได้ยินไหมเดือนนี้ต้องทำยอดขายให้ได้สูงสุด แดนนี่นายเป็นอะไรไปเนี่ยเลียมือทำไมเอามือออกไปนะจดที่ฉันพูด โอ้ยหิวจังเลยอะต้องกินอะไรสักอย่างแล้ว กลิ่นหอมจัง อยากกินอยากกินเหมือนกันเอามาเอามาเอามาน่าอร่อยจังควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วผมอยากกินแซนด์วิช น่ากิน ไหนใครส่งอะไรมา ใช่แล้วใช่แล้ว โอ้ใช่อร่อยเกินบรรยาย นี่เดี๋ยวก่อนนะแซนด์วิชของฉันหายไปไหนแล้วยังกินไม่หมดเลยนะแปลกจัง มันหายไปไหนเนี่ย ดูรถคันนี้ให้ละเอียดแล้วบอกมา อะไรนะ แดนนี่ นายเล่นลูกบอลที่ประชุมงั้นเหรอ แต่นี่มันคือไอเดีย เราจะเริ่มปล่อยรถยนต์รุ่นปรับปรุง ทุกคนคิดยังไงกับรถรุ่นใหม่นี้ เก่งมากสุดยอดเลยครับ ใช่ค่ะ สิ่งที่เราต้องการคือสิ่งนี้แหละ ต้องขอบคุณแดนนี่เพื่อนร่วมงานของเรา เราจะให้โบนัสกับเขาด้วย โอ้ย อย่าเลียดีกว่านะ โอ้ บาร์นี่เอาลูกบอลมาแล้ว เก่งมากเพื่อนยาก ไปรับอีกทีนะ รับนะ ในระหว่างนี้ฉันจะคิดว่าจะเปลี่ยนร่างกลับได้ยังไงต้องหาหมาจรจัดและจับไปให้หมด อะไรนะ สุนัขนั่งอยู่ที่บนม้านั่งงั้นเหรอ เราต้องไปจับมันเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปหาแกเจ้าหมา จะจับเดี๋ยวนี้แหละ อย่าขยับนะเฮ้ยอย่าแตะต้องเขา ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเจ้านาย ไม่ยอม บาร์นี่ระวังด้วย อย่าฉีกเสื้อผ้าเขาสิ ใช่แล้วหมารักฉันที่สุดเลย ผมไม่ยอมให้ใครทำร้ายเจ้านาย แดนนี่เจอกล่องที่ตรงนี้ใช่ไหม งั้นก็ขุดเข้าไปเลย เก่งมาก ลุยเลย ห้อง เจ้านาย เอาหีบใส่ที่เดิมแล้วก็ฝังกลบเลย โอ้ มีบางอย่างเกิดขึ้น โอ้ ในที่สุดฉันกลับมาอยู่ในร่างเดิมแล้ว เย้ บาร์นี่เพื่อนเราทำได้ นายเก่งที่สุดเลย เด็กดี เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ ยังมีตอนใหม่ๆอีกมากมาย แล้วเจอกันนะ บาย